สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการใจถึงใจกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะสำหรับในวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลค่ะเป็นประจำนะคะที่จะนำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะดิฉันก็หยิบยกเรื่องราวที่หลายๆคนสนใจกันเกี่ยวกับเรื่องของการกู้เงินนะคะกู้เงินเพื่อที่จะเอามาใช้ในเงิน Digital Wallet นะคะที่จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะในเรื่องนี้ค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยนะคะรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้กล่าวค่ะว่าขณะนี้นะคะทางคณะกรรมการกฤษฎีกาก็กำลังดำเนินการพิจารณาตีความร่างพระราชบัญญัติกู้เงินอยู่ค่ะซึ่งไม่ได้เป็นการแสดงความคิดเห็นว่าคัดค้านหรือว่าเห็นด้วยกับร่างพรบดังกล่าวซึ่งรัฐบาลอยากให้เข้ามาช่วยดูให้เกิดความรอบคอบและก็จะใช้เวลาอย่างเร็วที่สุดโดยส่วนตัวของคุณภูมิธรรมนะคะก็ได้เชื่อว่าจะไม่มีใครดึงเรื่องให้ล่าช้าลงไปแต่เพื่อจะทำให้ข้อสรุปชัดเจนและเดินหน้าต่อไปได้เท่านั้นค่ะโดยยืนยันนะคะว่าทุกหน่วยงานดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลค่ะซึ่งสภาได้รับผิดชอบแล้วรัฐบาลก็ดำเนินการรับฟังความคิดเห็นอย่างเต็มที่พร้อมกับแสดงความสุจริตในการดำเนินโครงการนี้ยอมรับว่าบางแนวคิดความเห็นที่เห็นแตกต่างกันบางคนเสนอต้องการให้กระจายเงินไปทั่วนะคะหรือบางคนนะคะกลัวว่าเงินจะไม่มีแต่ทั้งหมดนี้ค่ะต้องตอบนะคะบนหลักฐานของข้อเท็จจริงดังนั้นต้องรอความชัดเจนก่อนเพื่อที่จะดำเนินการต่อไปได้ค่ะส่วนในกรณีที่มีผู้บริหารชั้นนำในประเทศไทยนั้นหนุนโครงการนี้ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะที่มีคนสนับสนุนแต่ก็ยอมรับว่ายังมีความเห็นที่แตกต่างกันหลายภาคส่วนอยู่เช่นประชาชนบางคนก็อยากได้ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับสถานะของแต่ละคนบางคนอาจจะมองว่าไม่ได้วิกฤตขนาดนั้นนะคะที่เราจะใช้เงิน Digital Wallet นี้ก็จะให้เห็นพ้องต้องกันทั้งหมดหรือเป็นการฝืนธรรมชาติค่ะดังนั้นความคิดเห็นของทุกคนก็เอามาแลกเปลี่ยนกันแต่ต้องคำนึงถึงวัตถุประสงค์ของประเทศโดยเฉพาะสภาวะเศรษฐกิจที่กำลังซบเซามาโดยตลอดตัวเลขทางวิชาการนั้นก็นับเป็นส่วนหนึ่งชีวิตจริงก็ถือเป็นส่วนหนึ่งเช่นกันขณะนี้ทุกประเทศกำลังต้องการความเปลี่ยนแปลงค่ะโดยทางด้านของนายภูมิธรรมได้กล่าวต่อนะคะว่าส่วนตัวแล้วไม่อยากให้มาพูดในเรื่องแจกเงินกู้เงินซึ่งการกู้เงินไม่ใช่เรื่องสำคัญหรือว่ามีสาระสำคัญแต่การกู้เพื่อมาชดเชยจะทำให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจก็ทำได้มาแล้วนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ทำกันมา ดังนั้นการจะมากู้มาใช้ในโครงการนี้เพื่อกระจายไปยังประชาชน จึงอยากให้ทุกคนนั้นใจกว้างมองถึงความเป็นจริง และก็สอดรับกับสถานการณ์สังคมนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ทางรัฐบาลยืนยันว่าทำด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ และก็รับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนให้มากที่สุด หากไม่รับฟังความคิดเห็นก็เดินหน้าโครงการไปแล้วนะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงิน Digital Wallet นะคะ ถึงความคืบหน้าทุกอย่างตอนนี้ลงตัวหมดแล้วกฎเกณฑ์ต่างๆที่เราได้เห็นได้ทราบกันไปตามสื่อโซเชียลต่างๆ รวมถึงทางรายการข่าวหลายๆสำนักเขาก็รายงานให้ทราบกันนะคะ มาดูกันว่ามีการขัดข้องทางข้อกฎหมายไหมนะคะ แล้วก็จะตีความออกมาอย่างไร จะออกมาเป็นอย่างไรในเรื่องนี้นะคะ ก็ต้องรอดูต่อไปค่ะว่าเรื่องนี้จะจบลงตรงไหน เพราะว่าเมื่อตีความออกมาสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะคะ คือถ้าทุกอย่างผ่านฉลุยนะคะ เราก็จะได้มีระยะเวลากำหนดกันได้ ว่าเราจะมาใช้กระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงไหนกัน เราก็จะพอคาดเดากันได้ใช่ไหมคะ พ่อแม่พี่น้องที่เตรียมที่จะขายของก็จะได้เตรียมตัวถูกด้วยนะคะ แต่ถ้าทุกอย่างไม่สามารถที่จะดำเนินต่อไปได้ รัฐบาลเองก็จะหาวิธีหาช่องทางอื่นในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศเนี่ยแหละค่ะ ก็ต้องวางแผนในอีกด้านหนึ่งต่อไปนะคะ ก็เร็วๆนี้คงได้ทราบกัน แต่ถ้าว่าใครล่ะคะที่ไม่ได้มีส่วนในการที่จะได้เงิน Digital Wallet ก็คือผู้ที่มีรายได้นะคะ สูงกว่า 70,000 บาทนะคะ มีเงินฝากในธนาคารเกิน 500,000 บาท ตรงนี้เขาก็จะไม่ได้รับเงิน Digital Wallet 10,000 บาทนะคะ คือคนที่จะได้เงิน Digital Wallet อย่างที่ทราบไปก็คือรายได้ต่ำกว่า 70,000 แล้วก็มีเงินฝากในบัญชีต่ำกว่า 500,000 นะคะ คนที่อยู่นอกเหนือจากตรงนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ค่อนข้างที่จะมีรายได้ดีเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าก็ถือว่ามีนโยบายที่เกี่ยวข้องออกมาเหมือนกัน ก็คือนโยบายโครงการ e-refund นะคะ ลดภาษีไม่เกิน 50,000 บาทค่ะ ก็จะเป็นการกระตุ้นการใช้จ่ายใช้สอยของประชาชนในช่วงไตรมาสแรกของปี 2567 นะคะ เป็นการกระตุ้นการซื้อภายในประเทศนะคะ ก็ถือว่าเป็นการปลอบใจนะคะ สำหรับใครที่เงินเดือนสูงนะคะ เงินเดือนมากกว่า 70,000 บาทนะคะ โครงการ e-refund ก็จะเข้ามารองรับในจุดนี้นะคะ e-refund นั้นถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนะคะ หวังให้ประชาชนนั้นใช้จ่ายผ่านร้านค้า แล้วก็มีการออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์นะคะ e-tax invoice นะคะ โดยผู้ที่ใช้บริการหรือว่าซื้อสินค้าเนี่ยจากผู้ประกอบการนะคะ มูลค่าไม่เกิน 50,000 บาทค่ะ สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ก็ถือเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่รัฐบาลได้นำออกมาใช้ให้นะคะ เงื่อนไขของ e-refund มีอะไรบ้างนะคะ ก็คือเงื่อนไขของ e-refund คือการรองรับผู้ที่มีเงินเดือนนะคะ อยู่ใน ขอบข่ายที่เกินกว่าที่ได้กำหนดเอาไว้นะคะ ก็คือมีเงินเดือนเกิน 70,000 บาท แล้วก็มีเงินฝากในบัญชีเกิน 500,000 บาทนะคะ ที่ต้องการจะใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีจากการซื้อสินค้าและก็บริการต่างๆ คือรวมๆแล้วนะคะ ก็จะใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้ไม่เกิน 50,000 บาทนะคะ ในการออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง เพื่อที่จะนำมายื่นในการลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ ก็จะมีการใช้ในช่วงเดือนมกราคม 2567 เป็นต้นไปนะคะ ก็ต้องมาดูเงื่อนไขว่าจะมีเงื่อนไขชัดเจนออกมาเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นโครงการคร่าวๆที่จะเอามาให้สำหรับผู้ที่พลาดหวังจากการที่จะใช้เงิน Digital Wallet นะคะ จะเห็นได้ว่าลักษณะคล้ายๆกับโครงการช็อปดีมีคืนของรัฐบาลที่แล้วนะคะ ที่ได้มีการให้ซื้อสินค้าหรือบริการนะคะ ตามจำนวนจ่ายจริง แล้วก็เอาไปลดหย่อนภาษีได้นะคะ เราก็จะเห็นว่าคล้ายๆกันแต่อันนั้นเนี่ยอยู่ในวงเงินที่น้อยกว่าก็คือ 30,000 บาท แต่ถ้าในวงเงินของ e-refund เนี่ยจะสูงกว่าคืออยู่ที่ 50,000 บาทนั่นเองนะคะ ทางด้านของนางสาววรลักษณ์ตุลาภรณ์นะคะ ผู้บริหารสูงสุดฝ่ายการตลาดของบริษัท เดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดเนี่ยค่ะ ก็กล่าวว่ามาตรการการแจกเงินดิจิทัลนะคะ แล้วก็ e-refund เนี่ยค่ะ เป็นการกระตุ้นการจับจ่ายในกลุ่มห้างสรรพสินค้าได้ดีเลยค่ะ ตรงจุดครอบคลุมทุกระดับกับกลุ่มลูกค้า โดยเฉพาะนะคะ e-refund ค่ะ ที่เจาะกลุ่มผู้ที่มีกำลังซื้อสูง ก็จะคล้ายๆกับโครงการช็อปดีมีคืน แต่ว่าขยายวงเงินลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้สูงสุดถึง 50,000 บาทนะคะ ก็ถือว่าจะเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างมากเลยทีเดียวในขณะที่ทางห้างเองก็ได้มีการเตรียมพร้อมระบบชำระเงินรองรับเงินดิจิทัลแล้วด้วยเหมือนกันเป็นการต่อยอดจากของเดิมที่มีนะคะ อยากให้รัฐบาลมีการเลื่อนให้เร็วขึ้นสำหรับการแจกเงินดิจิทัลก็คืออยากให้อยู่ในช่วงเดือนเมษายน เพราะว่าที่ได้ประกาศไปก็จะเป็นช่วงเดือนพฤษภาคม 2567 นั่นเองค่ะ ในขณะที่หลายๆคนนะคะก็เห็นด้วยกับการที่จะมีโครงการ e-refund นี้นะคะ เพื่อที่จะนำมาลดหย่อนภาษีได้ค่ะ ถือว่าก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีรายได้ค่อนข้างสูงนะคะ แต่ก็คงยังต้องลุ้นกันต่อไปนะคะว่านโยบายต่างๆนะคะของ e-refund เนี่ยจะมีอะไรบ้างที่จะเป็นข้อจำกัดห้ามซื้ออะไรซื้อได้ตรงไหนซื้อในเขตไหนอะไรยังไง อันนี้เราต้องดูเงื่อนไขต่อไปในอนาคตนะคะ ก็น่าจะเร็วๆนี้แหละค่ะคุณผู้ฟังคะไม่น่าจะเกินในช่วงของต้นเดือนธันวาเพราะว่าห้างร้านเองเนี่ยเขาก็จะต้องทำโปรโมชั่นขึ้นมาใช่ไหมคะเพื่อที่จะเรียกลูกค้าในการที่จะมาใช้ e-refund นั่นเองค่ะก็ค่อนข้างสูงสำหรับวงเงิน 50,000 นะคะ ได้หลายอย่างเลยทีเดียวค่ะ มาต่อกันที่ เรื่องของการเรียกว่าค้ามนุษย์ก็ยังไม่ได้เพราะว่ายังฟันธงไม่ได้ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาคุณผู้ฟังได้ดูข่าวหรือว่าดูในฟีดของสำนักข่าวต่างๆในหน้าโซเชียลบ้างไหมคะที่แชร์กันมาเนี่ยจะเจออยู่ข่าวนึงที่น่าสนใจสำหรับส่วนตัวดิฉันก็เอะใจและสนใจมากๆอยู่เรื่องนึงก็คือในเพจของคุณกันจอมพลังอันนี้ต้องเอ่ยชื่อของทางต้นทางนะคะที่ส่วนตัวก็ไปเจอมาก็จะมีการแชร์ว่าใครพบเห็นขอทานในลักษณะนี้บ้างเหมือนลักษณะที่ถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็นำมาขอทานตามพื้นที่ต่างๆแบบเล่ขายสรุปใจความว่าแก๊งที่ทำพวกนี้เนี่ยนะทำให้คนพิการแล้วก็มาขอทานตามสถานที่ต่างๆในประเทศไทยเนี่ยนะคะ ก็อยู่รายได้ตกต่อเดือนเนี่ย2ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ทางเพจคุณกันเนี่ยต้นทางเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าเขาอยากรู้เขาอยากติดตามเพื่อที่หนึ่งคือจะช่วยคนที่ตกเป็นเหยื่อที่จะต้องมาทำเป็นขอทานเพราะว่าใครได้ดูในภาพลักษณะบาดแผลเราก็มั่นใจอะค่ะว่ามันไม่ใช่ลักษณะบาดแผลที่เราถูกทำร้ายมาเนิ่นนานอาจจะเพิ่งมาถูกทำร้ายเพื่อให้เกิดมาลักษณะเป็นภาพที่ตาบอดบ้างแขนด้วนบ้างอะนะคะคิดเหมือนดูหนังซีรีส์แล้วก็จะรู้สึกว่ามีแบบนี้จริงๆหรอคือรู้สึกได้ว่าเหมือนจะเป็นแบบในซีรีส์เลยก็คือจับคนมาทำร้ายร่างกายแล้วก็จับมาขอทานนั่นเองค่ะในเรื่องนี้นะคะคุณวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้เปิดเผยค่ะว่าทางกระทรวงเองนะคะได้ประสานทุกหน่วยค่ะทางด้านความมั่นคงนะคะกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ตำรวจดำเนินการติดตามปัญหาของขอทานเหล่านี้เขาระบุแล้วว่าเป็นขอทานจีนค่ะซึ่งอาจจะเป็นเหยื่อของแก๊งค้ามนุษย์ข้ามชาตินะคะเพราะว่าขอทานเป็นสิ่งที่ไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วค่ะคนไหนทำผิดก็ต้องว่าไปตามหลักกฎหมายนะคะโดยนายวราวุธได้กล่าวค่ะว่าเรื่องนี้ต้องมีการสืบสวนเพิ่มเติมว่าเป็นส่วนของการค้ามนุษย์หรือไม่อย่างไรและก็ฝากประชาชนหากพบเห็นนะคะการขอทานขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่หากพบเห็นว่าเป็นชาวต่างชาติขอทานในพื้นที่ใดสามารถแจ้งได้ที่สายด่วนพม.นะคะ1300ค่ะหรือที่ศูนย์รักษาความสงบนะคะสรส.ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ของพม.ก็ได้เตรียมหน่วยเคลื่อนที่เร็วพร้อมกับแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนนอกจากนี้แล้วก็อาจจะมีการประสานไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงขอให้ประชาชนนั้นช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยนะคะส่วนกรณีขอทานชาวจีนเกี่ยวข้องกับนโยบายฟรีวีซ่าของจีนหรือไม่นะคะทางคุณวราวุธก็ได้กล่าวค่ะว่าคงไม่ได้เกี่ยวข้องกันค่ะส่วนกรณีการเข้าเมืองด้วยการวีซ่าฟรีนั้นเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตม.ก็มีวิจารณญาณพอสมควรหากพบเจอลักษณะหรือบุคคลที่เข้ามาภายในราชอาณาจักรอย่างน่าสงสัยนะคะก็คงจะดำเนินการตามกฎหมายไปแล้วค่ะสำหรับกรณี ที่มีความกังวลถึงการจัดอันดับของเทียนะคะเกี่ยวกับการค้ามนุษย์คุณวราวุธได้กล่าวว่าขณะนี้ประเทศไทยอยู่ระหว่างการรวบรวมรายงานเกี่ยวกับการค้ามนุษย์กับหน่วยงานต่างประเทศที่เกี่ยวข้องคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปลายปีนี้นะคะและภายในเดือนมกราคม 2567 ค่ะก็จะส่งให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาต่อไปได้นะคะโดยในรายงานนี้จะมีอยู่3ส่วนด้วยกันค่ะส่วนแรกค่ะเกี่ยวกับการดำเนินคดีและฟ้องร้องทางกฎหมายส่วนที่2เกี่ยวข้องกับการป้องกันและการสร้างความรับรู้และส่วนที่3เกี่ยวข้องกับการเยียวยาและการดูแลค่ะซึ่งทั้ง3ส่วนก็จะมีหน่วยงานที่ดูแลแตกต่างกันไปนะคะทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงแรงงานและก็กระทรวงพม.ค่ะ ทางคุณวราวุธได้กล่าวต่อนะคะว่าในแต่ละปีทุกหน่วยงานดำเนินการกันอย่างเต็มที่ตอนนี้ไทยอยู่ใน tier 2แล้วก็ถือว่าขณะนี้ไทยยังอยู่ในขั้นปานกลางที่ผ่านมานะคะรัฐบาลทำงานอย่างเต็มที่แล้วทั้งรัฐบาลปัจจุบันแล้วก็รัฐบาลในอดีตนะคะในการทำให้ประเทศไทยอยู่ในลำดับ tier 2ให้ได้แล้วก็เลื่อนกลับไปอยู่ในลำดับ tier 1ได้อย่างรวดเร็วค่ะซึ่งเรื่องของขอทานและการค้ามนุษย์นั้นเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยที่จะสามารถกลับไปสู่ tier 1ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับความคืบหน้าแรงงานไทยในการเดินทางกลับจากอิสราเอลนั้นขณะนี้มีการลงทะเบียนกับทางกระทรวงพม.ที่จะเดินทางกลับนะคะมาแล้ว 8,400 คนเจ้าหน้าที่ได้มีการให้คำแนะนำไปนะคะ 8,348 คนแล้วก็ช่วยเหลือกลับภูมิลำเนาก็ประมาณ300กว่ารายด้วยกันค่ะทั้งนี้มีเจ้าหน้าที่พม.ได้ลงพื้นที่ 62 จังหวัดนะคะได้ไปติดตามแรงงานที่ได้รับผลกระทบใน 62 จังหวัดเกือบ 1,849 รายด้วยกันนะคะมีการช่วยเหลือไปแล้ว 1,030 รายโดยได้ช่วยเหลือเป็นเงินสงเคราะห์การให้คำปรึกษาการสนับสนุนอาชีพและก็ยืนยันว่าได้มีการติดตามและพูดคุยกับผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกวันนะคะโดยเฉพาะครอบครัวของผู้เสียชีวิตค่ะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการค้ามนุษย์นะคะที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาที่ดิฉันได้เกริ่นไปในช่วงของโซเชียลต่างๆถ้าเกิดเห็นอย่าลืมนะคะโทรไปที่สายด่วน 1300 ได้ว่าถ้าเป็นชาวต่างชาติมานั่งขอทานมาอยู่ในบ้านเราโดยประกอบอาชีพนี้เนี่ยถือว่าผิดกฎหมายนะคะแต่ว่าถ้าเป็นในกรณีของผู้พิการแล้วก็เขาร้องเพลงเนี่ยค่ะโดยส่วนใหญ่เขาจะมีใบที่ได้รับอนุญาตนะคะมีบัตรที่ได้รับอนุญาตอยู่แล้วก็ต้องอยู่ภายในพื้นที่เฉพาะเท่านั้นนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วนะคะดิฉันยาตาวีมินวรณฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ